สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจน้องฝนคนดอยนะคะเนาะวันนี้น้องฝนก็จะมาบอกเรื่องราวดีๆนะคะ เนื่องจากว่าหลังจากที่บ้านน้องฝนนะคะโดนดินอ่าสไลด์ลงมาเนาะก็มีพี่ๆใจดีท่านหนึ่งนะคะ ที่ส่งหญ้าแฝกมาให้น้องฝนนะคะสองล้านเลยคือมันเยอะมากนะคะ ประมาณเกือบพันต้นเลยนะคะน้องฝนก็ขอบคุณมากๆเลยเนาะวันนี้ก็เลยให้ชมบรรยากาศวันนี้เนี่ยฝนตกปรอยๆนิดนึงนะคะเนาะก็น้องฝนก็ไปช่วยหลายๆหมู่บ้านมานะคะ ก็เลยมาดูที่บ้านก็คืออันนี้คือจะเป็นหญ้าแฝกที่ส่งมาจากกรุงเทพเลยนะคะเนาะเพิ่งได้รับอ่าเมื่อวานนะคะนี่เลยเราก็เลยจะเอามาลงปลูกที่ตรงนี้ดินมันจะสไลด์แล้วนะคะพี่ๆดูตรงนี้คุณพ่อลงไปแล้วเนาะเพราะว่าพ่อบอกว่ามันต้องปลูกช่วงนี้แหละถ้าปลูกช่วงนี้มันจะขึ้นนะคะเราก็กระจายกับปลูกตั้งแต่ข้างล่างตรงนี้ทั้งหมดแล้วก็จะมีข้างบนด้วยบนบ้านนะคะเจ้าหญ้าแฝกปลูกหมดเลยตรงนี้เนาะคือ น้องฝนบอกว่าอย่าเพิ่งปลูกก็ได้เดี๋ยวตอนเย็นๆค่อยปลูกก็ได้อย่างนี้ไงแต่คุณพ่อคุณแม่คือไม่ค่อยชอบอยู่นิ่งๆเท่าไหร่ไงก็เลยให้เขาทำไปก่อนวันนี้รู้สึกว่าจะไม่สบายด้วยนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยก็เลยไม่ได้ออกมาข้างนอกเลยนะคะพักผ่อนอยู่ในบ้านก็ตัดขี้ตัดอะไรน้องฝนอ่ะก็เลยจะมาขอบคุณพี่ๆใจดีที่ส่งหญ้าแฝกมาให้น้องฝนนี่เลยเนาะวันนี้ก็เลยให้ชมบรรยากาศเราจะปลูกเป็นแถวประมาณนี้เขาก็ใส่ไปปีที่แล้วที่น้องฝนปลูกมันไม่ขึ้นอ่ะไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่ปีนี้เนี่ยน่าจะคือเนาะนี่จะเป็นฝีมือคุณพ่อนะเขาค่อยจะอัปเดตให้ดูให้ชมเรื่อยๆนะคะเนี่ย วันนี้วันสบายๆปลูกหญ้าแฝกกันจ้าทุกคน แล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะก็ขอบคุณพี่ๆมากเลยนะคะเนาะที่ส่งหญ้าแฝกสวยๆมาให้มาน้องฝนน้องฝนคิดอยู่เลยว่าจะไปซื้อหญ้าแฝกที่ไหนมาปลูกดีนะคะเนาะเพราะว่าในตลาดไปถามหมดแล้วว่ามันไม่มีขายไง <laughs> ก็ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย